สวัสดีพี่น้องเลยมื่อนี้สิพาเบิ่งเป็ดคอยาวอยู่หรอไงไอ่ได้ไม่ได้วม่ได้พุ่นเสือเป็น,ออน,น,น,นห่วงเมียหรือวะ

อยู่สวนมันนถือมันงามงามมันมก่้าโตเนาะสิบโตสิโตสิโตแก่สองแม่เนาะเลี้ยงข่มกันด้วย ไก่กุโลรอันนั้นไก่เป็นไก่เจ๊ไก่ป่าเนาะสายไก่ป่าเห็นงามๆเห็ดไก่ต่อเนี่สุดยอดเลยพี่น้องเยไก่ต่อสิได้แต่ว่มีไก่ป่าเนาะมีแต่สายพันไก่ป่าแต่ว่ามีไก่ป่าใส่ต่อนี่มันป่าลงบุ้งไปนะก่เบิดไปหนักเลย งามได้งามได้กลเป็นธรรมศาสตร์อีกหนึ่งเนาะพี่น้องเลยเธรรมศาสตร์อีกหนึง่งที่ว่าขันเท้าได้สัมผัสกับที่ว่าการมีความสุขอีกหนึง่งเป็นการเดียเด้ยงเดีย้ยงแบบผสมประสานกันไปเนาะปลูกฟังแน่เดี้ยงซัดแน่ใชนะเดี้ยงน้ำหวนน้ำสวนน้ำไมลน้ำหนาสิได้วันนีเนาะ กสิขอจบไปเพียงสนิทพี่น้องเลยเขอฝากกันติตาำนนสมหยเดอ้อกไดไลค์กดแชร์นะเขอขอบใจ